สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family พูดเสียงดังเลยนะคะเพราะว่าพ่อการจะได้ยินนะคะ ก็คือแบบว่าเรานะคะก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อการนะคะ วันวันนี้นะคะเป็นวันที่สองมิถุนายนพศสองห้าหกสี่นะค
เรา
เป็นวันคล้าย
ะ
วางแผน
วันเกิด
เราวางแผนไว้แล้ว
เป็นวันคล้ายวันเกิดของตากล้องหนูเองหรือว่าพ่อ
ของพ่อของพ่อ
ของพ่อนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไป
มี
น้อง
เซอร์ไพรส์
เค้ก
หนูวางแผนไว้แล้วก็คือหนูจะไปเรียกพ่อ
พ่อกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่
ไม่เป็นไรลูกมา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 
เอาเค้กเอาเค้กไปวางที่โต๊ะนะ
ไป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 
ไม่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 ไปเอาไปหาพ่อเลยเดินไปหาพ่อเลยเร็ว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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ เอาไปอยู่ข้างหลังพ่อเลย
อืมป้าทำไมมันจุดไฟ
อยู่ข้างหลังพ่อ
ไฟแรงจังเลย
กลัวกลัว
อ่ะพี่หอมอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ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 
เรียกพ่อมา
การเรียกพ่อ
ไปไปไปหาพ่อเลย โอ้ยลม <laughs> ลมพัดลมพัดลมเข้าลมเข้ามา
อะไรจ๊ะฮะมีอะไร
Happy birthday
เอ้ย
ไกลไกล
to you.
อ่าอ่าเดินมานี่ลูกพัดลมนะพัดลม
Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาอีกสองรอบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to
เดเธออยู่
you.
โอ้ยเดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
happy birthday, happy birthday to you.
อ่าขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะคะไว้พรพ่อว่ะ
ขอบคุณมากมาก
อวยพรก่อน
เอ้ยพ่อว่ะ
อ่าพี่กัด
ขอให้พ่อการอายุยืนยาว
อ่ะ
อยู่กับหนูไปนานๆ
เออ จ้า
ขอให้พ่อการมีความสุขแล้วก็อายุยืนยาวอยู่กับหนูมาไปนานๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ้าวพี่กัด สุขภาพแข็งแรง รักพ่อนะคะ
รักพ่อนะคะ
โอ้ขอให้ลูกๆมีความสุขนะคะ เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆเชื่อฟังพ่อแม่เด้อ
โอ้โหเทียนลูก
อ่า
อ้าวเปล่า
ไป หนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสามฮึบหนึ่งสองสาม
เอ
เอ้
อาวางอาวาง
เดี๋ยวเสียงลูกแมวร้องอ่ะแม่
มาวางวิ่งหนีไปไหนล่ะเนาะ
ไหนมีด ไหนมีด
เทียนจนมาเทียน เทียนละลายใส่เค้ก
ไหนมีดไหนมีดไหนมีด
เค้กน่ากินมาก
ไหนมีด
อันนี้มันต้องเอาออกมานี่
เอาออกเอาออกจ้า อ่าพี่หอมค่อยๆลึงออกค่ะ
ไหนมีด มีดล้างหรือยังมีด
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะไปล้างมีดให้
เอาเทียนออกเลยค่ะ
แน่
อ่ะพี่หอม
มีคนขโมยก่อนเลย
เจ้าของเจ้าของวันเจ้าของวันเกิดวันนี้กินเหล้ามัมก่อน
มัมมัม
มัม
มัมก่อนหมูแล้ว
มัมลูก
ขโมยเชอรี่แล้ว
อีน่ากินแท้เขาเขียนว่ายังไงนะ
ไหนไหนไหน
เขียนว่า
อ่าน
พ่อที่สุด อะไรวะแล้วพ่อที่สุดข้าวหอมแอนผักกาดแม่พิน
เ
แม่หมู
เออแม่หมูมันนะ
โอ้
เดี๋ยวแม่
โหน่ากลัวเลยค่ะ
ไหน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 มีดแต่มีดมาวะ
อ่ะพี่หอม
เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะคะ
พี่หอมถ่ายต่อ
โอเคมาไหว้มา
เอ้ยวันยอมเปิดไว้
แต่มีดมาเร็ว
ว้าว ว้าว
แต่มีดมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จะกินโชรี่
เอามาถ่ายต่อเดี๋ยวแม่ไป
จะกินวิปครีม
เดี๋ยวหนูถ่ายก่อนรับบทเป็นตากล้องนะคะ
อร่อยมาก
นี่ดูเค้ก
กินเชอรี่ไหมแล้วก็
เค้กมีเชอรี่ด้วยค่ะกาดแอบกินไป ดูค่ะดูพวงมัน ยา เพิ่งกิน เอาวางไว้ก่อน
น้องการน้องกล้องสิ
มองกล้องค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใส่กล่องพลาสติกเหมือนสมัยเก่าแล้วเนาะเขามีกล่องแบบนี้เขาใส่ให้เราเลย อ่า เดี๋ยวจะแบ่งให้กินนะคะ
กินด้วยกินด้วย
เชอรี่หายไปสองตอนพอหนุ่ม
จึงอ่ะอ่ะอ่ะ
คุณแม่หั่น
อ่ะพี่กาดพี่กาดเป็นคนตัดเอาตัดเลยตัดเลย
เด็กหญิงผักกาดหั่นค่ะหั่น ชื่อ หั่นเป็นอันนี้สวยๆดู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 มีมีมีการเดินไปอันนี้ด้วย
เออ จึ๊บหมุนเอากระไดดอกลูกเออ
หมุนเอาไม่ต้องเดิน
เออ
<laughs>
โอ้ยเอาเจอ
เชอรี่จบเชอรี่จบ
เอาอันนี้ออกก่อนดีพี่กาดแม่
ทำไมปาดอย่างนั้นล่ะ
เอาให้พ่อกินก่อน กับ
อันนี้ปาดหรือกินน่ะ
ตายด้วย
อืมเชอรี่อร่อยจังเลยโอ้โห
อ้าวป้อนนู่นนู่นไปถ่ายนู่น
อืม
เราจะกินอันนี้
พี่กาดถ่ายแล้วมัน เอาไหนคะ
อันนี้
ค่ะ
ชิ้นให้อันเล็กๆให้หนูค่ะ
ว้าว
อืม
ทำไมมันคั่วแบบนี้มันไม่เห็นเนื้อตรง
แต่ว่าอยากกิน
โอเคเลย มาเลยมากินทีนี้
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก รสมะพร้าวเลยนะเนี่ย อร่อยมาก
อื มรสอะไร
มะพร้าว
รสวิปครีมหรือเปล่าหรือว่า
นั่งดีเด้อผู้ใดนั่งบ่ดี
อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากหรอคะ
สุดยอดเลย อื
เอออื
ม
มตาแสบนะ
อื ม
วันนี้กินเค้กกินเค้กวันเกิดพอ
มะพร้าวด้วยมีมะพร้าวด้วยทั้งนี้
พอการใช่ก็เอาเค้กบักขาวไหม
ตัดเค้กเลย
เออเอาเค้กไปใก่ล้ๆเลย
นี หรือว่าจะซูมก็ได้
อืม อืมอ่ะอืม
น่ากินมาก
มันเยอะ
อืม
เพื่อนๆเนี่ย
มากกลัวกินไม่หมด
ให้พ่อกินน้ำ
โอ้ยเค้กเต็มปาก
อืม
นี่ค่ะ เอ้ยมีใบเตยด้วย
ก็นั่นแหละก็กินไปดิอันนี้เอาไปให้ยาย
อืมอืม
อืม
พ่อต้องเอาชิ้นในกมูสิ
เออนี่ไงนี่ไงอ่ะประกาศเอาชิ้นใหญ่กับแม่มา
อืม
อืม อืม
อุ้ยเหลือให้ยายคนสุดท้าย
อืม
ผมไม่ชอบกินวิครีมผมแม่เป็น
เอาให้เอาให้ผู้ใด
ถ้าถามอยากกินวิครีมป่ะ
อืม
พูดภาษาลาวแล้วตอนนี้
อืมอืมกินโหลดกินโหลดแซ่บ
เอาไปกินบ่
อิ่มแล้ว
จะเอาแบบไหนลูก
พอการอิ่มแล้ว
กินแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นมีอะไรจะเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่ง
อยากได้อันนี้
อะไรนะ
กินหมูกระทะกันค่ะ
เหรอดีมากเลย แล้วใครเลี้ยงอ่ะ
แม่พินค่ะ
เนี่ย
ฝีมือแม่พินทำเองเลยอยากกินอันนี้
อืม ฮะอืมอืม
อร่อยมาก
แป๊บนึงนะคะของฟองเป็นตรงค่ะ
อืม อืม
เลอะปากเต็มเลย
อื ม แซ่บบ่ลูก
เปิดจังจ้า
อืมบ่แซ่บไหม
กินหุบปากด้วย
แซ่บบ่ลูก
อะไรน่ะตัวเล็กทำไมไปกินอะไรหน้ากล้อง
อ่ำว้าย
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม อร่อยอร่อยอร่อย ไอ้บ่ อ้ำโอ้มือนี้พี่กาดไหม
กินเนื้อต้มกันค่ะเพื่อน
อ่า ทั้งต้มทั้งย่าง
ขณะนี้เรา กินเนื้อย่างนะครับ กินเค้กเสร็จแล้วเรามากินเนื้อย่างต่องานวันเกิด
กินเค้กกินเนื้อย่างต่องานวันเกิดพ่อการ
ได้
นะครับ
ลูกสาวเขาจัดให้
ยังชอบเนื้อต้มเลยนะ
นะครับนี่
พี่กาดกับพี่หอม
น้องน้องน้องกาดอยู่ไหนนี่ทำไมไปนั่งลีอยู่ทำไมน่ะ ไปลีทำไม
โอ้ย มามานี่ก่อนมานั่งเร็วๆเพื่อนๆอยากอยากเห็นมานั่งนั่งตรงนี้
ไปลีทำไมน้องกาดเพื่อนๆอยากเห็นหน้าน้องกาดแล้วเนี่ย
เออการนั่งให้เรียบร้อยด้วยลูกอ่
อันนี้
นั่งดีๆเดี๋ยวบอกแวะออก
า
มันจะแวะนะ
อันนี้นี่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 ซอสซอสซอส
นี่
นั่งดีๆเดี๋ยวมันแวะ
ขยับไปในการที่จะตกแล้วเนี่ย
เออขยับมาเอาของออกที่ละลูกอีหยังอยู่บนนั้นน่ะ
อ่าตรงนี้ก็กำลังย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาผักลงหม้อต้มได้นะครับ อืม
หนูชอบกินเนื้อต้มนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจงจำไว้
อืมจงจำ
พ่อการเอาอันนี้ไปเท พ่อการเอาเอาน้ำจิ้ม ใช้น้ำจิ้ม อ่ะเด็กหญิงพ่อการทำอะไรนั่นน่ะ
นี่เด้เอาหนามใส่ต้นหนึ่งไปหมดเลย
คลิกคลิกคลิก
ว่าจะกินผักเหรอ
อืม
โอ้
ไม่มีไข่เลยอู้เดือด
ว้าวว้าว
ว้าวน่ากินมาก
ว้าว
ว้าว
ตาหนูเนี่ยจะทะลุออกไปชิ้นเล็ก
ว้าวพี่หอมดูมันเดือดโอ้โหน่ากินมาก พี่หอมดูพี่หอมดู
ในช้อนเหรอไม่มีช้อนเหรอ
แม่แต่หนูว่าปิดเถอะมันร้อน
อันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดคุณพ่อการค่ะ
อ่า
ใครเป็นคนเลี้ยง
แม่อิน
โอ้เอาเผ็ดค่ะ
เห็นไหมมันกระเด็นใส่หนู
หรออุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะเพื่อน
ลองชิมดูก่อน
ลองชิม
ไม่เอาอันใหญ่หนูจะเอาอันเล็ก
เอาอันเล็กๆอ่ะลูก อร่อยไหม มันฮ้อนก็ยังเปล่ากินติลา ยังเปล่าติลา
พี่หอมลองกินเนื้อย่างดูไหม
อ่ะลูกอ่ะอ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะกินเลย ติดใจแล้วนะ
นั่งดีๆนะบอกแวะออกนะ
เอออร่อยมากเลยนี่อันนี้ก็ต้องซับมันออกตลอดเนี่ยซับมันค่ะมันมันอัน
อร่อย
ออกมาเขา
บอกแวะออก
ก็ต้องซับ
เอาแวะพ่อไม่ได้เข้ากล้องหรอก
มันกระเด็น
พ่อเข้าแต่คอเห็นไหม โดคอมันเข้า
ดูความเอาเจ้าของวันเกิดในมือนี้วันเกิดพ่อการ
คนอื่นเขาจะเห็น
พี่หอมกับพี่กาดเขาเลี้ยงวันเกิดพ่อการได้สองคนนี้เขามีงอ แม่บ่มี แล้วเขาเลี้ยงวันเกิดพ่อการ เกิดแม่หมูนะพี่มีคนเลี้ยงไหม
นี่ กันไง กันกันเมีย
เออ
แล้วกันกันกับกำเมียงกัน
นี่ อันนี้คือต้ม
ว่าแม่เลี้ยงกันเป็นจนเป็นจนแก่ไหน
เออกะเลี้ยง
เลี้ยงกันเลี้ยงกันก็คือเลี้ยงงานวันเกิด
เฮ้ย
หนูก็กลัว พูดสิ
โอ้ พี่หอมชอบกินเนื้อต้มอ้าว น้องแม่จะผ่อนไฟแล้วเด้อ
ต่อไปวิธีการต่อไปเข้าสู่ช่วงบังคับเด็ก
บังคับกิน
บังคับกินนะ
โอ้ยโอ้ย
แบบที่ไม่เคย ไม่เคยบังคับผักกาดให้ทำอะไร
อ่าวันนี้วันเกิดพ่อการลูกๆกับคุณพ่อพากันใส่บาตรใส่บาตรวันเกิดใส่บาตรวันเกิดให้พ่อ
ดูกาก่อน
ไม่ได้ ไปก่อน เอ้า
<laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเออ
มาน้ำมา
เกิด
อากาศเลยบ่ได้รูปเลย
<laughs> อากาศว่าท่านได้รู้
มาหยาดน้ำ
เอา ลงมา
เอานั่งลงลูกนั่งลงดีๆ
จับตัวกัน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน
บ่ได้ใส่หน้ากากเลย
สุขังพะลัง อากาศเปิดเทอมยัง
น้องกาดว่าท่านเปิดเทอมค่ะ เปิดแล้วแหละเมื่อวานแต่ว่าเรียนอยู่บ้านค่ะ
เรียนอยู่บ้านครับ
มีการบ้านมีนี่คุณครูเพิ่นหามาให้ <laughs> ค่ะ คือบ้านเฮาแหละมื้อนี้ก็สิให้การบ้านเด็กน้อยค่ะ อ่าทำไมไม่ใส่หน้ากากเลย
วันนี้วันเกิดครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่แมสครับลืมครับ
ลืม
เพราะว่าอยู่ในบ้านครับ
อืมอยู่ในบ้านเจ้าของก็เลยบ่ได้ใส่
สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมแอน Family
<laughs> ดูคนน้อยดู
วันนี้วันเกิดนะครับ วันเกิดพ่อ
ดู ดูดูบางคนนั่งดู
คน คนน้อยก็นั่งกล่องจ่องเพราะว่าตื่นแต่เช้ามานะครับ
นั่ง <laughs> ตื่นแต่เช้าดูนะยิ้มหน่อยลูก ยิ้ม ยิ้มแน่ผักกาดมื้อแลงกินหยังเนาะมื้อแลงสิกินหยังเนาะพี่หอมมื้อแลงกินหยังพี่หอม